น้ำนี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมช้างอาบน้ำ นี่ครับน้องอุ๋งอิ๋ง มองอะไรลูก อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมองอะไรคะ อุ๋งอิ๋งมองอะไรคะอุ๋งอิ๋ง คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ อุ๋งอิ๋ง เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งครับพาน้องอุ๋งอิ๋งมาทำบุญที่วัดครับ เนี่ย อุ๋งอิ๋งน้อย กล้องไม่ชัดเหรอ นี่ครับ เปลี่ยนไปใหม่เปลี่ยนเยอะมากเลยครับไม่เหมือนเดิมนะครับวัด เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนไปเยอะ
ด้านบนปิดทองสองแผ่นแผ่นทองแผ่นใหญ่ให้นำขึ้นมาปิดที่องค์พระประธานหลวงพ่อโตทันใด
อะไร
ท่านใดที่จะถวายสังฆทานนะเรียนเชิญได้เลยนะบูชาชุดสังฆทานได้มีให้บูชาชุดละ100 300 500
ขึ้นโบสถ์ครับขึ้นโบสถ์ครับ เอาแม่กับลูกหันมาหน่อย หนึ่งสองสาม ไป ตอนนี้เรากำลังเข้าโบสถ์นะครับ
ขึ้นถูกเหรอ
มันก็ต้องมีกลิ่นธูปอยู่แล้วแหละ
ขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย
<laughs> ยืนอะไรอุ้ย ฮะ คุณก็เดินมาฝั่งนี้ดิเขาเวียนทางนั้นก็ บูชาธูปเทียน
สามคนเราเนาะ
คนเดียวก็พอแล้ว
คนเดียว
จะมาสามคนอะไร
ฉันเดินคนเดียว
เออ
อายไม่อยากเดินเหรอ
หนูอยากเดิน
เดินกับแม่อ่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มน้อง ในลูกหย่อนในตู้นะคะ เห็นไหมตู้สาธุแล้วก็หย่อนนะครับ
ป๊าป๊ามาเอาน้องอุ๋งไป
นี่ครับน้องอุ๋งอิ๋ง มองอะไรลูก อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมองอะไรคะ อุ๋งอิ๋งมองอะไรคะอุ๋งอิ๋ง คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ อุ๋งอิ๋ง เราลงมาจากโบสถ์นั่นแหละครับ เดินไปแล้ว นี่ครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับจากตรงนี้เป็นที่ให้อาหารปลานะครับ จากเป็นที่ให้อาหารปลาตอนนี้ เป็นที่ให้น้องช้างอยู่แล้วครับเปลี่ยน ไอ ชาวพม่าเยอะมากนะครับเป็นสาวไตนะครับจะเยอะครับ
อัดวิดีโอเฮ้ยนะ
นี่ครับช้าง เข้าดูใกล้ๆไหมอ่ะ มาไหมมา กลัวทำไมเนี่ยดูช้างอาบน้ำนี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมช้างอาบน้ำ นี่พ่อพายครับนี่ ดูความน่ารัก